หมางอน
แล้ว
ใครไม่เคยเห็นหมางอนต้องดู
เอาหน้าไปทางนู้นเลยนะ
มาเร็วมาเร็ว
มันงอนตั้งนานผม
โอ้ไม่มีใครรู้เลยว่าหนูงอนอยู่หนูก็ไม่บอกอ่ะ
แล้วไป
มาลูกมามามามีงอแล้วมามากินมาลูกมา หนูจะกินกับเขาใช่ไหมโอ้ดูดูมาเร็วมา
มาลูกมา
เดี๋ยวหาวันรักกับน้อง
มามาหามามา
แล้วไปมาเรียกละได้ยินนะป่ะ
มาเร็วมาให้หนู
ก็หนูไม่มาน่ะลูกเมื่อกี้เขากินกันแม่แม่ก็เรียกแม่ยื่นให้หนูก่อนน้องอีก
ไปแล้ว
หรือว่าจะเป็นเข็มที่สามได้ไหมให้บุคลากรทางการแพทย์
ยื่นให้หนูก่อนน้องใหม่อีกใช่ไหม
มาดูกันหน่อย
หนูไม่กินอ่ะใช่ปะ
มติ
โกรธอะไรหืมโกรธอะไร
ไปแล้วไปอาม่าเรียก
โกรธอะไรมาเร็วมา
ซึ่งถูกเผยแพร่สังคมออนไลน์
แล้ว
โอ้แม่มันโกรธมาก
แล้ว
ถึงเกณฑ์การจัดสรร
มาเร็วเร็วมามีรักมาลูกมา
จากสหรัฐ
มาทำให้ใหม่
มามาเอาใหม่ใหม่มา
เร็วมา
มาพี่อุ่นมาเร็วลูกมา
ไปแล้ว
สนใจ
โอ้
ท้าหมดนะเว้ย ไม่มีให้กินนะแล้วอย่ามางอนนะ
เกณฑ์
แล้วมาย่างให้ละแล้ว
เร็วเอามาย่างใหม่ ๆ ให้เลยเร็วๆโอ้อะไรลูกอะไรป่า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 ไม่งอนนะ
ไป
ตามหน้าทำให้น่ะ
ไปเร็วมาทำให้ละ
ไปเร็วเร็วเร็วมาเอาถ้วย
แล้วก็ชอบ
มาเร็วมาเอาถ้วยสวยๆให้
อาม่า
ที่สองเป็น
แล้ว
ให้หนูคนเดียวเลยเนี่ย
ได้รับ
มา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 เร็วถ้วยสวยมากเลยพี่อุ่นเร็ว
และได้รับวัคซีนชนิดอื่นๆ
เนี่ยเร็ว
วัคซีนทางเลือกอย่างซิโนฟาร์มเนี่ย
พี่อุ่น
อันนี้คือ
อะไรอ่ะลูก
ไป ได้ยินนะป่ะ ได้ยินไหม
วัคซีนล็อตนี้จะจัดสรร
มาออกมาเลย
เข็มกระตุ้นเท่านั้น
ไม่ต้องงอนออกมา
หนึ่ง
มาเร็วมาทำให้ใหม่
ไป
ที่หนึ่งเลย
อู้ เอาเอาหน้าซุกกับที่นั่ง
เร็วไอเดอร์
หลักเกณฑ์นี้ยุติธรรมหรือไม่เพราะว่า
อะไรอ่ะ บอกแล้วอย่าพูดอย่างนั้นเนาะคนกำลังจะกิน หมูกำลังจะหาม มาเร็ว
ไปเร็ว
รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขในฐานะประธาน
ไปมาทำให้ละ
ๆเอ้ยเดี๋ยวขาแล้ว
เห็น
หมูมันไม่ยอมมาเนอะแม่
กรณีวัคซีนโควิด
มาหา
ไปไหมไหมขึ้นโต๊ะ
กับทีมข่าว พี พี ที วีกรณีนี้ว่า
ไป แล้ว
มาพี่อุ่นมา พี่อุ่นมาหาแม่มา
นี้นะคะเป็น
คุณมันโง่
พี่อุ่นมา
ไม่กินอ่ะ
ประชุมเมื่อวานนี้ค่ะ
อืมไม่งอนหรอกคนงอนก็อดกินสิลูกหึเนาะหายงอนยัง งอนอะไรขนาดนั้นน่ะลูกหึไปเร็วๆเดี๋ยวมาทำอดกินเลยนะไปเร็วๆอันนี้รอบสุดท้ายแล้วไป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 มามาออกมาลูกมา มาเร็วๆมา พี่อุ่นมาเร็ว พี่อุ่นมา
พื้นที่การระบาดของ
อาม่าเรียกดิอาม่า
หรือไม่
อาม่าทำย่างอยู่นะเห็นไหม
มาย่างไก่ให้
อ่ะเร็วๆเร็วๆอาม่าย่างอยู่เร็ว เร็วๆพี่อุ่น
เราให้ทุกจังหวัดส่งรายชื่อเข้ามาอยู่แล้วครับ ค่ะ เขาก็ส่งรายชื่อมาให้เรา เราก็พิจารณาไปนะครับแล้วก็ในรายที่เขามีหมายเหตุเราก็ดูตรงนั้นให้
อืมก็คือว่า
เขาส่งมาอยู่แล้วครับใช่ครับ
ค่ะ ก็คือว่าไอ้ล็อตล็อตหนึ่งจุดห้าที่จะได้เนี่ยก็มีทั้งคนที่อาจจะได้ฉีดเป็น booster dose
ไป ไปไปกินกันไป
คนที่จะฉีดไฟเซอร์สองเข็มเลย
เร็ว
อ่าอันนั้นอันนั้น
โอ้แม่แม่แม่
ถ้ามีผลคนเป็นที่ต้องมา
มาแม่อุ้มแม่ลงไม่ได้นะ นั่งกินไม่ต้องงอนแล้วเลิกแล้วหันไปทางนู้น
ต้องเอาฝา
อืม
ฝาหม้อมา
อืม นั่งกินอาม่าทำย่างอาม่าทำให้ย่าง อะลูกอะอุ่น อืมหายงอนแล้วนะ
น้ำมันหอยน้ำมันงาเราก็มีถ้าหลังอยากกินอย่างนั้นอ่ะปุ๊บ
อืม
แล้วหมักน้ำมันงา
หายงอนตอนมันหมดแล้วอ่ะ ฮะ แม่บอกว่าอย่างงอนนานใช่ไหมพี่อุ่น เอ้าแม่ หายงอนแล้ว ไม่มีแล้วอ่ะ
มีเดียว
มีปะ
มี
มันยังไม่สุกเลยอ่ะมัน
ให้เด็ก
น้ำมา เอามาย่างใหม่ให้ให้หลาน ให้หลานตัวนี้ตัวขี้งอนนี่
เอา
เอาหนูใส่นู่นใส่นู่น เดี๋ยวนะลูกนะ มันร้อนอยู่ ลูกจะกินแบบอันนี้มันไม่เหมือนอันนั้น ร้อนร้อนเดี๋ยวเป่าก่อน อืมอืมอืม อุ้ยขอโทษขอโทษ ขออีกหน่อยหนึ่งพี่ไหม เดี๋ยวนะพี่ใหม่เราก่อนนะลูก มันยังไม่สุกเลยอะ งอนจริงว่ะเมื่อกี้ เนาะงอนจริงงอนจัง ไหมไหมมาลูก แม่แม่ต้องฉีกเป็นชิ้นให้เล็กๆให้หนูหน่อยดิ อืม เดี๋ยวนะใหม่เราแป๊บนึงมองตะเกียบ มองตะเกียบนะ ตาปิ้งเลยอะ อืม อืม อ่ะพี่อุ่นอุ้ยแม่เอามันออกให้หน่อย อืม สรุปว่ามันงอนจริงๆนะ
ดีนะ
หาย
ดีไม่รอให้หมดก่อน
น้องอุ่นถ้างอนนานกว่านี้อีกนิดนึงไม่มีเลยนะไม่มีให้กินเลยนะลูก เชื่อเขาเลยอะ ดูหน้าเด็กขี้งอนนี่ อืมหน้านี้เหรอเด็กขี้งอนเนี่ย แล้วเด็กคนนี้อ่ะ
หมดยัง
มีอีกไหม
นี่ เดี๋ยว
เอาเล็กๆแบบเมื่อกี้อะดี เนาะมันแกะง่ายหน่อย ให้มาให้มาสีให้ก็ได้ เดี๋ยวนะลูกนะ เดี๋ยวตัดก่อน อุ้ยขอโทษ
แต่มันไม่เค็มใช่ไหม
อืมไม่เค็ม
อืมไม่ได้
เอาอีกไหมอ่ะ
อืม
ภูมิปัญญาจากคนที่ทำงานเต็มรูปแบบเป็นระบบคอมพิวเตอร์ที่อาจจะฉลาดเหนือยิ่งกว่ามนุษย์ซะอีกแบบถ้าเอางานศิลปะให้ดูเนี่ยไอ้เครื่องไอ้ไอ้ตัวนี้นะบอกได้ว่างานชิ้นนั้น art แค่ไหนแต่แต่ว่ามันตัดสินได้ว่ามันชอบหรือเปล่า
นึกว่ามันจะไม่กินนะมันมันงอนแบบมันนิ่งชนิดที่เราคิดว่ามันจะไม่กินอ่ะ
มาแต่งเพลงก็ได้ แต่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 กลอนได้ด้วยนะจะสอนเมื่อไหร่ ขอละคุณออ รู้ตัวหรือเปล่าว่าคุณเพิ่งเข้ามาหา ซี อี โอ ของบริษัทค้าอาวุธมหาชนที่อยู่ในตลาดหุ้น
เกือบอดเป็นไงล่ะ
แล้วก็เสนอขายหุ่นยนต์ที่แต่งกลอนได้
<laughs> งงหน้าหนู
คือขอขอขอโอกาสผมอธิบาย
ยัง
อย่าอื้ออย่าอื้อ
ยังเรื่องเก่ายังไม่เคลียร์
อย่ามาอย่ามาติดคอ
เรื่องเก่าก็ยังไม่เคลียร์จะมาไปลูก นั่งลงนี้มาใกล้ๆมาใกล้ๆพี่อุ้มมาใกล้ๆอืม พี่ใหม่ก็เนียนมากินกับเขาใหม่ อีกรอบหนึ่งอะ รอบเมื่อกี้กินนิดนึง
กลัวไหมกลัวจะเสียเปรียบมากไหม
กลัวเขาไม่รักใช่ไหม กลัวจะน้อยหน้าพี่อุ่นใช่ไหม แต่ว่าตอนที่น้องใหม่ขึ้นมานั่งเนี่ยคงแอบมองอยู่
มองอยู่ ว่าเราแบบ
เออลำเอียง
สวยมาก
เออเผลอๆไม่ได้โกรธโกงมันหรอกโกรธเราเนี่ยแหละ
เราผ่านโกรธไปหมด
เออพันโกรธทุกคน
อืม